สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ 11 พฤษภาคม 2023 กัน สำหรับยูโรนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วเราเห็นว่า Seller Active ที่ Value Area High นะครับ ลงมาสู่ Target ก็คือ Value Area Low หลังจากนั้นเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่า Buyer กลับเข้ามา Active อีกรอบหนึ่งบริเวณ Value Area Low นะครับ แต่ว่าก็ติดอยู่ด้านบนไม่สามารถไปได้ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็ราคา balancing อยู่ระหว่าง initial support แล้วก็ initial resistance เพราะฉะนั้น market context ของยูโรไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไร ราคายังติดอยู่ใน balance area ใหญ่ 18 วัน โดยวันนี้นะครับก็มีสิทธิ์สูงเหมือนกันที่ราคานั้นจะยัง balancing อยู่ระหว่าง initial support แล้วก็ initial resistance zone แต่ถึงแม้ว่าจะเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance เราก็น่าจะเห็น seller active ได้อีกที่โซนด้านบนๆนะครับ เช่นเดียวกันกับด้านล่าง ถ้าราคาเบรกลงมาใต้ initial support ก็มีสิทธิ์สูงที่เราจะเห็น buyer active นะครับ นี่คือยูโร ปอนด์ดอลลาร์เมื่อวานนี้ในช่วง London Session จะเห็นว่าราคานั้น balancing อยู่ในกรอบแคบๆ แต่พอหลังข่าวออกข่าวฝั่งสหรัฐออกปุ๊บ เราจะเห็นว่า buyer พยายามเอาราคานั้น break out ขึ้นไปเหนือ balance area ซึ่ง balance area ตอนแรกอยู่นี่ พยายามเบรกขึ้นไปแต่เบรกขึ้นไปไม่ได้นะครับ เบรกไม่สำเร็จราคา back กลับเข้ามาเทรดอยู่แถวแถว HVN แล้วก็ไม่ไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นราคายังติดอยู่ใน balance area 5 วันนี้ นั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องโฟกัสไปที่ good trade location เทรดที่ good trade location นะครับ แล้วก็อย่างที่คุ้นเคยกันดีอยู่ เมื่อไหร่ที่ราคานั้น balancing อยู่ในกรอบ good trade location ก็คือ value area high แล้วก็ balance area high เช่นเดียวกับด้านล่าง value area low แล้วก็ balance area low นะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำเองก็ไม่ไปไหนเลยนะครับ balancing อยู่ในกรอบแคบๆ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวเมื่อวานนี้ แต่ก็ไปไม่ได้ ขึ้นไปปุ๊บ โดน reject back กลับลงมา balancing อยู่ในกรอบแคบๆ เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็จะเทรดยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสังเกตดูให้ดีเราจะเห็นว่า buyer พยายามเอาราคานั้น hold อยู่เหนือ value area high นะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่จะเป็นเหมือน smaller time frame inflection point ตราบใดที่ราคายัง hold อยู่เหนือ initial support มีสิทธิ์สูงที่ราคานั้นจะ balancing อยู่เหนือ initial support แต่ถ้าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support ก็จะมีสิทธิ์สูงที่เราจะเห็นราคานั้นลงไปสู่ด้านล่าง โดยอาจจะเห็น buyer active อีกรอบหนึ่งนะครับที่ low ของวันที่ 5 นี้ หรืออาจจะลงไปต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นสั้นๆสำหรับทองคำ ดาวโจนส์นะครับ หลังจากที่เรา form balance area 6 วันค่อนข้างชัดเจนแล้วเนี่ย จะเห็นว่าเมื่อวานนี้ หลังจากที่มีข่าวสำคัญออก ราคาขึ้นไปสู่ value area high โดน reject นะครับ back กลับลงมาสู่ value area low ที่ซึ่ง buyer กลับเข้ามา active แต่ถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับ volume profile เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงส่วนนี้ยังเป็น low volume node อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้ราคาขึ้นไปไม่ได้ เราอาจจะเห็น seller พยายามเอาราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support หลังจากเบรกแล้วเราอาจจะเห็น balancing อยู่ในกรอบ ประมาณนี้นะครับ เพื่อ build volume ตรงนี้ให้เต็ม ซึ่งลักษณะนี้นะครับ เราเรียกมันว่า poor structure เท่ากับว่าถ้าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support poor structure นี้อาจจะโดนถมให้เต็มนะครับ โดยการ balancing อยู่บริเวณนี้ หรืออาจจะลงไปต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ